ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปดูเขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับมีปริมาณน้ำกักเก็บเกินร้อยละ ห้าสิบ เป็นสถิติที่ดีในรอบ สิบเอ็ด ปีครับผลพวงในครั้งนี้นะครับเกิดมาจากพายุมู่หลานครับและร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือครับ นายอัธยาอัตนพเพชรผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนแม่กวงอุดมธาราได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ว่าขณะนี้มีปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่ ของความจุอ่างหากเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาในวันเดียวกันมีน้ำอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในปีนี้นับเป็นสถิติที่มีน้ำเกินครึ่งของความจุอ่างในรอบ สิบเอ็ด ปีหลังจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีน้ำอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งนี้นะครับเป็นผลดีมาจากพายุมู่หลานที่พาดผ่านเข้ามาในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมมีน้ำไหลเข้าเขื่อนแม่กวงอุดมธารา สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรจากนั้นร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือทำให้จนถึงปัจจุบันมีน้ำไหลเข้าเขื่อนประมาณ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเขื่อนแม่กวงอุดมธารายังสามารถรองรับน้ำได้อีกมากค่ะแม้ว่าจะมีพายุเข้ามาอีก หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะก็ยังสามารถบริหารจัดการน้ำได้คาดการณ์ว่าในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขื่อนแม่กวงอุดมธาราจะมีปริมาณน้ำสะสมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้เกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารามีโอกาสได้ทำนาปรังในปีนี้ด้วยนะคะโดยจะมีการจัดสรรน้ำต้นทุนสำหรับฤดูกาลเพาะปลูกในปีถัดไปไว้ แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรและสำหรับเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอีก หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าน้ำสำหรับการบริโภคนะคะอุปโภคบริโภคไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนค่ะ